إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله ขอบคุณอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มา รวมตัวกันในมัสยิด เนื่องในโอกาส วัน จุมอะห์ ซึ่งเป็นวันที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ได้มาละหมาดจุมอะห์ และก็สดับรับฟัง การอ่าน ปาฐกถาหรือการอ่านคุตบะห์ ซึ่งเป็น เงื่อนไขหนึ่งของการละหมาดญะมาอะห์การละหมาดจุมอะห์ ตาม ทัศนะที่ ส่วนมากของบรรดาอุลามะ ฉะนั้นใครที่ ไม่ฟังการคุตบะห์ การละหมาดของเขานั้น ในทัศนะที่ถูกต้องแล้วถือว่าการละหมาดจุมอะห์ของเขานั้นไม่ไม่สมบูรณ์ เพราะการละหมาดจุมอะห์นั้นจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีการคุตบะห์ ถ้าไม่มีการคุตบะห์การละหมาดจุมอะห์นั้นจะไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นพี่น้อง ผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทั้งหลาย ขอให้เรานั่งสดับรับฟัง การ ให้ความรู้การตักเตือน ในคุตบะห์ของเรา นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันนี้ หัวข้อที่จะนำเสนอให้กับพวกเราทั้งหลายนั่นก็คือ ความประเสริฐของเดือนชะบัน เดือนชะบันเป็นประตูของเดือนรอมฎอน นะครับ เดือนชะบันเป็นประตูของเดือนรอมฎอน บรรดามุสลิมจะรู้กันดีว่า เดือนรอมฎอนคือเดือนที่ ประเสริฐ นะครับ ชะฮรุรอมฎอนชะฮรุนมุบารัก วัลค็อยร เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความจำเริญ ให้ผลบุญให้ความดีอย่างมากมาย ฟาดิลัตฟาดิลัตต่างๆในเดือนรอมฎอนนั้นมหาศาล นะครับ ทุกๆอิบาดัตที่เราทำในเดือนรอมฎอน เป็นอิบาดัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มพูน ผลบุญ เพิ่มพูนความดีให้กับเรา ฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ในเทศกาลของรอมฎอนการถือศีลอด เป็นเดือนที่ประเสริฐ เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ รับอัลกุรอาน ชะฮรุลกุรอาน เดือนที่เรานั้น เข้าหา คำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรยเราะห์มัต อัลลอฮฺได้ได้ยกดารญัต และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดบาปพวกเรา เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดประตูสวรรค์ ทั้งแปดบาน และ ปิดประตูนรก นะครับมีแต่การมักฟิเราะห์ การอภัยโทษ ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย และเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุฟิดัตชยาตีน ช่วยเหลือบ่าวของอัลลอฮฺด้วยการ ลด นะครับ หยุดยั้ง เล่ห์เหลี่ยมและเล่ห์กลของชัยฏอนมันร้ายที่ถูกสาปแช่ง ลำพังตัวของเราเองเราไม่มีพลังในการที่จะปฏิบัติคุณงามความดี ในเดือนรอมฎอนได้เลย นอกจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยเหลือเรา พันธนาการ ชัยฏอนมันร้ายที่ถูกสาปแช่ง เราจะเห็นได้ว่าในสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมา บางคนก็แทบที่จะไม่ได้อ่านอัลกุรอานกันเลย บางคนก็แทบที่จะไม่ได้ลุกขึ้นละหมาด ในยามค่ำคืนกันเลย บางคนก็แทบที่จะไม่ได้ ทำการถือศีลอดกันเลย และบางคนก็แทบที่จะไม่ได้มีการซอดากอฮ์ แต่ทำไมพอถึงเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เรานั้น ต่างคนต่างไขว่ นะไฟห้า ไฟฟ้า นะครับ ไฟคว้าความดีต่างๆนะครับ กุรอานก็เราอ่านได้ในเดือนรอมฎอน ซอดะกอฮ์ก็เราซอดะกอฮ์ได้ในเดือนรอมฎอน ละหมาดญะมาอะห์ละหมาดตะเราะวีห์ในยามค่ำคืนก็เรายืนได้ในเดือนรอมฎอน การทำซอดะกอฮ์ การทำความดีต่างๆเราทำได้ในเดือนรอมฎอนเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นซุนซิละติชชยาตีน อัลลอฮ์ตะอาลาได้ลด เล่ห์เหลี่ยมลดอำนาจ ลดการหลอกลวงของชัยฏอนต่อบรรดาผู้ศรัทธา นั่นคือเราะห์มัต นะครับสิบเอ็ดเดือนที่เราทำไม่ได้เพราะเราสู้ กับเล่ห์กลของชัยฏอนไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะเหยียบ นับสู้ของเราได้ และพลังของชัยฏอนนั้นเราไม่สามารถที่จะ ต่อสู้กับมันได้ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่มีเกียรตินะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเดือนที่เรานั้นได้รับเราะห์มัตความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆในเดือนชะบัน หนึ่งในนั้นก็คือการเตาบัตพี่น้อง เตาบะตันนะซูฮา การที่เรานั้นได้กลับ นะครับ การเตาบัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครที่ยังไม่ละหมาดที่ ก็ลบไปสู่การละหมาด ใครที่ยังไม่ถือศีลอดที่ใน รอมฎอนปีที่แล้ว เราจะต้องเตาบัต และก็ชดใช้การถือศีลอดของเรา ใครที่ทำกะบาอิร นะครับสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ หรือบาปเล็ก เราจะต้องเตาบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อต้องการที่จะเคลียร์หัวใจของเรา ล้างชะล้างความสกปรกที่อยู่ในหัวใจของเรา นะครับพร้อมในการที่จะรับ คุณงามความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโปรยให้กับเรา แต่ถ้าหัวใจของเราสกปรก เปรียบเสมือนจาน ชามข้าว ที่มี นาจิสที่มีสิ่งสกปรก แน่นอนเหลือเกินพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับ คนที่จะตักข้าวให้เรานั้นเขาจะไม่ตักให้ เขาจะต้องให้เรานั้นไปล้างชามของเราก่อน ฉันใดก็ฉันนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายถ้าหัวใจของเรามีความสกปรก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ ไม่โปรยเราะห์มัตให้กับเรา ไม่ให้เราไม่ให้หัวใจของเราได้รับความดี นะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายเรารู้อยู่แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อภัย วันนี้เราต้องขออภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมด้วยการกลับเนื้อกลับตัว เตาบะตันนะซูฮา เราจะต้องกลับตัว สิ่งใดที่เราทำมาทั้งหมดวันนี้เราจะต้องละทิ้งให้ได้ เราอย่ารอวันพรุ่งนี้ เราอย่ารอวันมะรืนนี้ เพราะความตายที่มาถึงเราพี่น้องที่รักทั้งหลายเขาไม่ได้เลือกว่าเราอยู่ตรงไหน มันไม่ได้เลือกว่าเราทำอะไร มันไม่ได้เลือกว่าเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มันไม่ได้เลือกเราว่าเรานี่อายุเท่าไร อิซาจาอะญัลุฮุมลายัสตะคิรูนซาอะตะวะลายัสตักดิมูน เมื่ออาญัลได้มาถึงเราพี่น้องที่รักทั้งหลายเราจะขอประวิงเวลานั้นไม่ได้ นะครับพี่น้องครับเราเกิดมาครั้งเดียว นะครับ หลังจากที่เราตายไปแล้วเราไม่มีโอกาสในการที่จะมาเกิดใหม่แล้ว ในโลกดุนยาแห่งนี้ นอกจากว่าเราจะฟื้นคืนชีพมาในวันอาคิเราะห์ เป็นวันที่เราจะต้องเดินไปสู่การตอบแทน จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ใครที่ทำความดีเอาไว้ เขาจะได้รับการตอบแทนความดี ใครที่ทำความชั่วเอาไว้เขาจะได้ไปรับความชั่วในวันอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้หัวใจของเราต้องเคลียร์ ว่าอินนีละกอฟารุนอัลลอฮ์บอกว่าฉันเป็นผู้ให้อภัย ลิมันตาบะให้กับผู้ที่กลับตัว นะครับ เราเคยทำอะไรมาที่ผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับตัวพี่น้องว่าอามานะ มาสู่การอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาสู่การละหมาด นะครับ เราได้กินสิ่งฮารอมเราก็ต้องละทิ้งในสิ่งฮารอม เราเคยเล่นดอกเบี้ยเราก็ละทิ้งในสิ่งที่เป็นดอกเบี้ย เราเคยเล่นการพนันเราก็ต้องละทิ้งในสิ่งที่เป็นการพนัน เราเคยกินสินบน หรือเคยให้สินบนเราก็ต้องละทิ้ง เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นที่ พอใจนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีมานต่ออัลลอฮ์ วะอามิลซอลิฮะและมีอามันที่ซอลิฮ์พี่น้อง นะครับ ทำคุณงามความดีนะรอวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชีวิตของเราจะถึงเดือนรอมฎอน บรรดาชนชาวซะลาฟุสซอลิฮ์ นะครับเขาดีใจ เมื่อชีวิตของเขามาถึงชะบัน นะครับ เขามีความสุข เมื่อชีวิตของเขาใกล้จะถึงเดือนรอมฎอน นะครับ แม้กระทั่งคนที่ตายไปแล้ว ถ้าให้เขาเลือก ขึ้นมา ทำอามันอิบาดัต ในโลกดุนยานี้ สักวันหนึ่งเนี่ยทุกคน เลือกที่จะขึ้นมาทำอามันอิบาดัตในเดือนรอมฎอนแค่เพียงหนึ่งวันสักทีก็ตาม นะครับนั่นคือความประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา ฉะนั้นในเดือนรอมฎอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เราเตรียมตัวตั้งแต่เดือนชะบัน นะครับ ฉะนั้นบรรดาบรรดาชนชาวซะลัฟอัสซอลิฮ์ บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ได้เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขมักเขม้นในการถือศีลอดในเดือนชะบัน นะครับ ในการถือศีลอดในเดือนชะบัน ซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ลัมอารอกะตะซูมุชะฮรันมินัชชูฮูริมาตะซูมุมินชะบัน เราไม่เคยเห็นท่านบวชในเดือนไหนมากกว่าเดือนชะบัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าชะฮรุนยักฟุลุนนาสุอันฮุยะมัรรอญับิน วะรอมฎอนนบีว่าที่ฉันบวชเดือนนี้นั่นเพราะมนุษย์มักจะหลงลืม นะครับระหว่างเดือนรอญับและก็เดือนรอมฎอน นะครับ วะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิลอามาลอิลาร็อบบิลอาลามีน และก็เป็นเดือนที่ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะยกคุณงามความดีของเรา ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือน ชะบานเช่นเดียวกันพี่น้องนั่นคือการเคลียร์อามันประจำปีของเรา การเคลียร์อามันมีทางประจำวันหลังละหมาดอัสรี อะไรที่เราทำไว้ บรรดามาลาอิกะฮ์จะบันทึกและก็นำไปทูลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไม่ใช่ว่าแต่ละวันแต่ละวันเราอยู่กันเฉยๆโดยเราไม่คิดว่าอามันของเราจะถูก นำไปเสนออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆวัน และทุกๆสัปดาห์ในวันพฤหัส อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อามัน ของเรา ไปเถิดทูลอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในทุกปีในเดือนชะบัน นะครับเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเคลียร์อามัน นะครับเลยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟะอุฮิบบุอัยยุรฟะอะอามัลีวะอานาซออิม ฉันรักมากในการที่จะให้อัลลอฮ์ตะอาลายกความดีอามันของฉันนั้น ในสภาพที่ฉันนั้น ถือศีลอดพี่น้อง นี่คือ ความตระหนักของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิหม่ามอิบนุรอญับ รอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าซิยามุฮุกะตัมรีนอะลาซิยามิรอมฎอน การถือศีลอดในเดือนชะบันมากเนี่ย นะครับ มันจะทำให้เรา ได้มีความ ได้รับอันตรายในเดือนรอมฎอน เราจะไม่พบกับความเหนื่อยนะครับลิอัลลายะดคุลุฟีซอมิรอมฎอนอะลามุชักกะตินวะกุนฟะ ในเดือนรอมฎอนเราจะไม่ได้รับความเหนื่อยเลยพี่น้องถ้ามานึ่งมาใดเราหัด เราฝึกเราตำรีนนะครับให้มันเป็นนิสัยของเราในการถือศีลอด พอรอมฎอนมาพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราจะได้พบกับวะญะดะฮะลาวะตัสซิยามจะได้พบกับความหวานซึ้งของการถือศีลอด ถ้าเราไม่ฝึกมาเลยพี่น้องที่รักทั้งหลายก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะแข่งขันกีฬา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประจำเดือนไม่ว่าจะเป็นกีฬาประจำปีไม่ว่าจะเป็นกีฬา ในระดับไหนก็แล้วแต่ถ้ามานึกมาได้เราไม่ฝึกเราไม่หัด เราไม่สร้างเป็นนิสัย นะครับเราก็จะได้รับความพ่ายแพ้ นะครับ นะ เราเคยถามตัวเองมั้งไหมว่า รอมฎอนมาถึงแล้ว เราได้บวชเราได้ถือศีลอดโดยความสดชื่นบ้างไหม เราได้รับอะไรบ้างไหมในการถือศีลอด ฉะนั้นเราต้องถามตัวเราเอง นะครับ นะ และก็เดือนชะบานนั้นเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีวันวันหนึ่ง ก็คือคืนนิสฟุชะบาน เป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะตะอาลา ลายัตลิอุฟีไลละตินิสฟิมินชะบานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมาในค่ำคืนนิสฟุชะบาน ฟะยัฆฟิรุลิญะมีอินคัลกิฮิอิลลามุชริกินเอามุชาฮิน อัลลอฮฺตะอาลาจะลงมาอภัยโทษให้กับบรรดามัคลูกอตทั้งหลาย คือบรรดามนุษย์ อิลลาลิมุชริกินเอามุชาฮินเว้นแต่สองคนเท่านั้นที่อัลลอฮ์จะไม่อภัยหนึ่งก็คือคนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ ไม่ว่าชิริกเล็กหรือชิริกใหญ่ สองก็คือคนที่ทะเลาะเบาะแวงกันในครอบครัว คนที่ทะเลาะเบาะแวงกันในพี่น้องของเรา นะครับอัลลอฮ์จะไม่อภัยจนกว่าเขาจะมาคืนดีกัน นะครับ ค่ำคืนนี้ไม่ได้เป็นค่ำคืนพิเศษอันใด นอกจากว่ามีผลบุญ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมาเพื่อการ อภัยโทษ แต่ไม่มีสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราทำอามัลเป็นการเฉพาะในค่ำคืนนี้ นะครับอุลามะ ได้บอกว่าการที่เราจะเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้โดยมีความเชื่อว่าเป็น คืนไลลาตุลกอดรเนี่ยไอ้นี่เป็นการโกหก ใส่ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะค่ำคืนไลลาตุลกอดรมีอยู่ค่ำคืนเดียวเท่านั้นก็คือสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ไม่ใช่ค่ำคืนนิสฟุชชะบาน ฉะนั้นในค่ำคืนนิสฟุชชะบานเป็นค่ำคืนปกตินะครับ นะการเราไปเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นมุฮดะซาติลอุมูร เป็นการอุตริกรรมในเรื่องของศาสนาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินะฮาซา มาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครที่อุตริกรรมในศาสนา ซึ่งไม่ได้มาจากฉันไม่ได้มาจากซอฮาบะห์ของฉัน การงานนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รับอย่างแน่นอน นะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะใครจะบวชก็บวชกันแต่เนิ่นๆถ้าหากว่าเราไม่บวชตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงชะบานนั้นเราจะไปบวชในวันคืนนิสฟุชชะบาน ในวันนิสฟุชชะบานหรือว่าหลังจากนิสฟุชชะบานไม่ได้แล้ว นอกจากว่าคนที่บวชตั้งเดือนหรือคนที่บวชในส่วนมากของเดือนอนุญาตให้บวชหลังจากนิสฟุชชะบานไปแล้ว ถ้าใครไม่ได้บวชเลยไม่อนุญาตแล้วในทัศนะของอุลามะที่ถูกต้องนอกจากคนที่จะต้องทำการกอฎอ การถือศีลอดที่ผ่านมาพี่น้องที่รักทั้งหลาย นั่นคือหลักการศาสนาที่เราจะต้องเรียนรู้ นะครับเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล เป็นเรื่องที่มีแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่เป็นเรื่องที่ตามรสนิยมของพวกเราทั้งหลาย นะครับเรื่องศาสนาไม่ใช่เรื่องของการกินกาแฟบางคนกินหวานบางคนกิน นะกินจืด นะครับบางคนกินขมแต่เรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่อัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมเป็นวันที่ศาสนาเราสมบูรณ์แล้ว นะครับนะ วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีอัลลอฮฺตะอาลาให้อิสลามเป็นเนียมัตที่สมบูรณ์สำหรับเราแล้ว นะวะรฎีตุละกุมุลอิสลามดีนะเราพอใจแล้วในความเป็นอิสลามของเรา ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายนะให้เราศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติให้ถูกต้องตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์นะครับอามันของเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผมและกับพี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ทั้งหลาย นะให้ชีวิตของเราไปถึงรอมฎอนอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม